ราศีลัคนาราศีมีนนะครับ ประจำช่วงสิงหาคมครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในภาพรวมของช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับนะชาวราศีนี้นะฮะถือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องจุกจิกนะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเหตุผลเขาเรียกว่าการพูดคุยนะฮะการติดต่อการเจรจาเนี่ยในช่วงนะครึ่งเดือนหลังสิงหาคมปุ๊บเนี่ยดาวเกี่ยวกับการพูดคุยคือดาวพุธมันโคจรอยู่ในภพอรินะอริปะศัตรูนะอุปสรรคและดาวดวงนี้เนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องเกี่ยวข้องกับพันธุนะพันธุแปลว่าพ่อแม่ก็ได้ พ่อแม่เป็นอริอ่ะพ่อแม่ป่วยพ่อแม่เจ็บนะได้ไหมได้ทะเลาะกับพ่อแม่ได้ไหม ได้เหมือนเด็กกับผู้ใหญ่นะฮะเขาคิดว่าเราเป็นลูกเนี่ยตลอดทั้งชีวิตไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามทีทะเลาะกันได้ง่ายช่วงนี้ต้องระวังไว้พันธุอรินะใครสร้างบ้าน อ่าคุณก็อาจที่จะมีปัญหากับผู้รับเหมาได้ไหมได้ นะมีปัญหากับเพื่อนบ้านได้ไหมได้มีปัญหากับนิติได้ไหมได้นะช่วงนี้อ่ะพุทโธใจร่มๆนะบ้านข้างๆเขานะกำลังซ่อมนู่นเสียงดังคงเชงชงเชงอ่าไฟฟ้าบอกช่วงนี้ไฟฟ้าจะดับนะหนึ่งวันในช่วงสิบห้าวันนี้โอ้โหร้อนเลย นะต้องไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องจุกจิกภายในบ้านนะของใช้ในบ้านแตกหักเสียหายต้องระวังไว้ในช่วงนี้นิดนึงนะครับช่วงนี้ต้องทำบุญเยอะๆนะเป็นการดีนะฮะนะจะทำบุญที่วัดอาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจวัดทำบุญที่โรงพยาบาลนะสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอ่ะเนี่ยทำไปเลยนะให้เกิดภาวะของความปิติสบายใจจะเป็นการดีนะในช่วงนี้นะครับ เรื่องของการงาน นะดาวการงานณขณะนี้ยังอยู่ในมุมที่ ดีบ้างปวดกระบาลบ้างสลับกันไปนะอารมณ์แบบสองวันดีหนึ่งวันปวดหัวนะครับเป็นแบบนี้นะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะครับสุดท้ายที่สุดคุณเอาตัวรอดได้ทุกๆปัญหาเรื่องของการงานได้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีและอย่างที่อาจารย์บอกครับว่าบางทีอยู่บ้านมันปวดหัวนะออกไปทำงานเจอเจอเพื่อนที่ทำงานมันจะสบายใจมากกว่ามันมีอารมณ์แบบนี้นะเป็นแบบนั้นนะครับผมตามนี้นะ งานดีเงินดีตามไหมเงินดีตามนะช่วงนี้นะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นะถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะเจ้านายอาจจะควักพิเศษให้อ่าก็เป็นได้แต่เงินเดือนมันจะเพิ่มปุบปับฉับพลันในช่วงเดือนนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่หน้านะของการปรับเปลี่ยนนะเงินแต่อาจจะได้มีข่าวดีว่าเอออาจจะมีเงินแปลกๆใหม่ๆช่องทางใหม่ๆเข้ามาก็ได้ ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์เอออย่างเงี้ยโอเคถ้าคุณนั้นเป็นคนที่นะค้าข